ล้มพี่น้อง คนรถล้มอันนี้แหละอย่าเฝ้าขยับเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าบ้านลูกเต้าผู้ใดเนี่ยมันรถล้มจังซี่พี่น้องอย่าเป็นอย่าติ่งเด้ออย่าติ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มีคนรถล้มนอนอยู่ข้างทางนะพี่น้องโอ
โอ้ย้เจ้าเถอะ
ย ลูกแม่เอ้ย
ก่อนเลยเนี่ยเจ้าซอยข่อยก่อนมา
เออ
โอ้ยเอาแต่เหรียญบ่
โอ้
เอาลูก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 โอ้ยนอสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้นะครับ
เอาใจคิด โอ้ย
เอาเสียบเอามาลูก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 เลยแล้วลูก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 เออ
ไปอยู่นี่คือเหนียวแท้
ไปท้ายคลิป มาลูกลูกลูกเอ้ยนอ
สวัสดีค่ะ ไข่เป็นยังเจ้าคือมาซอยผู้ไข่
เอาช่วงนี้มันเป็นเทศกาลเก็บเหรียญเนาะ
โอ้ย
เราต้องถ่ายคลิปแล้วก็สีซอยอยู่เนี่ยเพื่อนมาการถ่ายเป็นหลักฐานตัว
สิไปใส่สิไปใส่มือดิ
นะครับมื้อนี้เขามีงานโตเกียวมิวสิกเต็มวงใหญ่ที่จังหวัดศรีสะเก
ศรีสะเก
ษ
ษ อำเภอเบญจราคาพี่น้องค่ะอยู่บ้านเสียวอ่ะ
บ้านเสียว
บ้านเสียวอ่ะ
บ้านเสียว
นะครับผม เชิญชวนพ่อพี่น้องนะครับบ้านไก่เล่นเคียงนะครับผมผู้ใดอยู่ไกลนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเรานะครับลูกหลานโตเกียวมิวสิกมื้อนี้มาเบิร์ดทุกคนเลยเต็มวง
ไปก่อนไปก่อนไปบ้านเสียว
ไปก่อนไปก่อนเจอกันศรีสะเกษครับไปแล้วแน่
เราจะไปดูแดนเซอร์นะคะมากันครบหรือยังนี่ ครูเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้นอน
ทำไมไม่นอน
เพราะเมื่อเช้านี้ไปงานบวชไม่ใช่งานบวชใช่ไหมเขาเรียกว่างานบวชแต่แค่งานบวชมา ไปกลับ
กวนหัวเราวันนี้นะ
ใช่ผมยังไม่ได้นอนเลย สู้ๆครับแต่ว่าเต็มที่ครับวันนี้เหมือนเดิม
สวัสดีพี่เจนด้วยนะฮะ
Morning ครับเจอกันนะคะคืนนี้กลุ่มปิด EP พิเศษค่ะ
สมาชิกก็มาครบหมดเลย
เจอกันครับเจอกันนะครับ
สีเกตสีเกต
พี่กีพร้อมไหมนี่
พร้อมมาก
วันนี้ถึงตี 4เลยนะ
จริงๆตั้งใจ
ว้าว
ตั้งใจถึง6 โมงไหมพี่กีหรือยังไง
ประมาณ7 โมงขอให้แดดออกก่อนเราถึงจะแบบกลับบ้าน
โอเค
พี่กีพูดแล้วนะ
ก็ไปด้วยกันดีมาเลย ก็ไปด้วยกันดีมาให้ข้าอยู่บนเวที
ก็จะไปออกเดินทางกันแล้วนะคะบ๊ายบายนะครับ
เจอกันครับ
เอาคลิปตาหักตาหักของเด็กๆโตเกียวมาให้แม่ๆเบิ่งจ้าแม่ๆแล้วลูกๆโตเกียวมิวสิกก็มาบอกมื้อนี้งานอยู่ไสติ อำเภอโอ๊ยจังหวัดซะไป ย้านเว้าผิดย้านเว้าผิดจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษนี่เพิ่นฮักโตเกียวมิวสิกเด้อจ้าแม่ๆปีนี้ไปศรีสะเกษนี่บ่แม่นสี่เทื่อแล้วบ่พี่น้องแม่นบ่จ้า จำได้บ่แม่ๆรู้แต่ว่าศรีสะเกษนี่จ้างโตเกียวมิวสิก ดูดู แม่ๆทางนั้นน่ะ ผู้ใดมีลูกสาวบอกลูกสาวปักตะไคร้ไว้ให้แหน่เด้อย้านฝนตกค่ำโตเกียวมิวสิกจ้า แม่ๆอย่าไปปักเด้อจ้าให้ลูกสาวปัก ฝนมันสิตกแรงกว่าเก่า เอ้า เอ้า อีหลีเดะนี่ เว้าอีหลี แม่ๆ บ้านใดมีลูกสาว บอกลูกสาวไปปักตะไคร้ไว้ให้แหน่ ย้านฝนตกฮำโตเกียวมิวสิค แม่ๆ สิบ่ได้ไปเต้นหน้าฮ้านเดะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกๆ โตเกียวมิวสิคเด้อจ้า ไปขอบายไม้บายมือลูกๆ โตเกียวมิวสิค แต่ว่าขอไว้อย่างหนึ่งเถาะ อย่าไปจูบปากเด้อพี่น้อง ไปหอมแก้มก็บ่ว่าดอก อย่าไปจูบปากเถาะ เห็นหลายงานแล้ว อันแม่ๆ ไปจูบปากลูกๆ หั้นแหม บ่แม่นหยังเด้ เดี๋ยวนี้นะ โรคภัยมันกำลังมา โควิดก็กำลังมาอีก เป็นห่วง เป็นห่วงทั้งอันแม่ๆ FC เป็นห่วงทั้งลูกๆ โตเกียวมิวสิคหั้นเด้ เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าผู้ใดมีเชื้อโรคมีอิหยังจั่งซี้นะ ปลอดภัยไว้ก่อนจ้า อย่าไปหาจูบปงจูบปากเถาะ โรคภัยมันหลาย โควิดมันก็กำลังกลับมาแล้ว เอ้า อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกๆ โตเกียวมิวสิคที่วันนี้ที่ศรีสะเกษนะคะ แม่ๆ เต็มวงใหญ่ ผู้ใดไปบ่ได้ก็ซื้อบัตรจองตั๋ว มื้อนี้มี EP พิเศษนะคะ เต็มวงใหญ่ 5 ชั่วโมงจ้าแม่ๆ